เป็นเป็นแชมป์อันนี้เขาถ่ายสกอร์แล้ว
หนึ่งสอง
เขาจะปล่อยยังอ่ะ
ยังครับรอเราขึ้นก่อนนี่ไง
สมอเรือ
อ๋อสมอเรือ
ไปปิดการแจ้งเตือนไว้
แล้วเห็นเสื้อสีดำไง
ไม่เห็นเสื้อสีดำใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เรากำลังจะ
หนึ่งไงหนึ่งไง
เฮ้ยมันเต็มอ่ะ
อาจารย์พิน
จะเอารถขึ้นเรือ
พยายาม
ครับ
ลุงอรุณ
ลุงอรุณ อาจารย์พงษ์
ครับ ฮะ
อาตา
ไปคันไม่ได้เพื่อนผมไปนู่นหมดเลยอ่ะ ไปได้คันหนึ่งไหม ก็เขาพวกเขาไปกันหมดแล้วอะครับนะอยู่ข้างบนนะ
รถตู้ยังไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสา เฮ้ย สวัสดีครับน้องบอล สวัสดีนะคิรินสวัสดีนะ อุ้ยเสียวเลยอะ เมาเลยเนี่ย
เขียวปี
เขียว <laughs> เขียวอึ๋งเขียวอึ๋ง
ตอนเราเนี่ยต้องเหลือตั้งห้าห้านาทีอ่ะ ให้เหลือสิบนาทีเปลี่ยนโต๊ะไม่เสร็จเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมันมาถึงนี่แล้วไงมันจะสงสารไม่ได้เลยมันต้องเอา
อุ้ยตกใจเลย
กำ
เฮ้ยอยู่เป่าพี่อยู่
มันก็แชมป์
อยู่อยู่เดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเหตุการณ์ซ้ำรอยเหตุการณ์ซ้ำรอยเหตุการณ์ซ้ำรอยเอออุ้ยนี่สวย
แล้วก็เอาแบบ
เหตุการณ์ซ้ำรอย
เขาบอกให้ฟอร์มอย่างนี้ไอ้หนุ่มหน้าใสกลับบ้านได้เลยอะไรเงี้ย
โอ้ยสวยปาล์ม
เออ
หนุ่มหน้าใสคือการ
โพส
ยิงหน้าแล้วสวย
ไว้ใจกลับบ้านแล้วบ้างอะไรเงี้ยแบบแถวจี้ขนาดอยู่รองสนามยังจี้อ่ะ แต่พี่แบงค์ฟอร์มโหดจริงมันถึงเซฟหลายลูก
ที่แม่อาจารย์เอ็มไม่อยู่ก็จะแซวใส่โอนาน่าเท่าไหร่ โอนาน่าเช็ดเท้าดีก็สู้แต่ต่อตัดแขนหน่อยเดียวอะไรเงี้ยจะตัดแขนอย่างเดียวเลย
ตอนเท้า
ปาล์มไหวไหมเนี่ยหายยัง
มันก็จะอู้อี้อู้อี้
<laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไป
ไปที่เราเดินเอา
ไป นั่งบ่าหลังต่อไหม
เออ นั่งได้ แต่กูขับใช่ไหม
รู้ขับ
โอ้สบายอยู่แล้ว
<laughs> เดินเดินเราเดินออก เราเดินไปหมดเลยให้ก็ออกไปหมดเลย จอดซ้ายจอดซ้าย จอดซ้ายก่อน
แหมหูสแกเนี่ย
เพื่อนเพื่อน มันมีทุกที่เลยเขาอะไรคล้ายชลบุรีเลย คนถ้าไอ้ที่มันมารอเนี่ยมันแสดงว่าคนมาให้อาหารมันแหละ อะไร
อันตรายอันตราย
โค้งเลขสามเจอโค้งนี่เข้าไป
โค้งเลขแปดโค้งเลขแปด
เบาๆนะท่านเบาๆเบาๆเบาๆช้าๆเลยช้าๆเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเกียร์ slowly มันทำทางได้ถือว่าสุดยอดนะ
เสียงเบรกเลยดัง
ใช่ใช่เบรก
เดี๋ยว
ใช่เราเราเกียร์ช่วยเราเกียร์เกียร์เกียร์ เขาเกียร์หนึ่งมาช่วย ประคองอ่ะให้พยายาม เครื่อง มากนะสุดยอดเลย โอ้ยน้ำตกนี่ มีน้ำตกด้วย อันนี้ที่พักเราเนี่ย แบงค์เจอที่พักแล้วแบงค์
ใจร้อน
เราไม่ใช่อ่ะ
อะไรเอง
จะเซ็ง เซ็งกิจการ โอ้ทั้งนั้นเลยนะ เออ เรื่องเซ็งนะ เอา รถติดจอนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่เนี่ยนี้ไม่ต้องต่อป้ายทะเบียนแล้วต่อป้ายวงกลมแล้ว
โอ้ ไม่ต้องแล้ว วนไปวนมาเนี่ยแหละ คุยกัน จัดเลยจัดเลย
ยอดเลยอ่ะ
โอ้แหลมแหลมแหลมไม่ยินเลยอยู่
โอ้ย ว่าเขาบอกว่าตกเหมือนกันเป็นแบบนี้นี่
นี่ตกหมึกนี่แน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 ่เลยตกหมึก
เออ เป็นเบื้องอย่างนี้นี่เอง มันก็น่าตกหมึกได้
โอ้เอาเบ็ดมานี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวัง นี่น่าเขาบอกว่าตกหมึก เอาเบ็ดมาตกนะ มีเสียวเหมือนกันฝนตกถนนลื่นเนี่ย คิดคิดว่า มีปัญหา เกาะนอกเรานอก อ๋อนี่เขาพาไปเนี่ย ไป นั่นจริง เจ้าเจ้าสวยแบงค์ สวยสวย อ้าวถึงแล้ว ดูซ้าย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 รถซ้ายซ้าย ซ้าย เอาเบ็ดมาไม่ผิดหวังอ่ะ แจ่มเลย นะครับก็เราจะมารับชม พระอาทิตย์เกิด พระอาทิตย์ขึ้นในเกาะช้างนะครับซึ่งเป็นท้ายเกาะ นะครับก็โดยโดยรอบนะครับ ก็เรารอเวลามาสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งที่ที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โอเคนะครับก็ก็ก็เป็นภาพที่สวย นะ แล้วก็ โชคดีมากเลยในเวลานี้ก็มี มีระดับน้ำที่ ที่ลดเป็นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็ ก็เป็นอะไรที่เราเห็นธรรมชาติโดยแท้เลยเห็นปะการังนะครับเห็นหอย เห็นปูเห็นปลาแหวกว่ายตาม ใต้ท้องทะเลนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ที่ธรรมชาติยังยังยังมีอยู่นะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา รับชมกันว่า มันมีความสวยงาม มากน้อยขนาดไหนใน ในทริปนี้นะครับในเกาะช้างที่นี้นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นอะไรที่ ที่ คงความธรรมชาตินะครับอันนี้ก็ ก็มาดูกันว่าเป็นแบบไหนยังไงในในพื้น พื้นที่ในบริเวณแห่งนี้ นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ก็มาเล่าให้ ให้ฟัง
วันนี้มาในนามของทีมงานแผนกช่างกลโรงงาน IRPCT นะครับ ก็ได้มาพักที่เขานอกโฮมสเตย์ นะครับ เป็นบรรยากาศที่ถือว่าดีเลยนะครับ ติดชายทะเลอยู่กลางน้ำนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสขึ้นมา สักการะ <coughs> กรมหลวงชุมพรนะครับ มา <coughs> กราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศยามเช้า บริเวณนี้ก็ น่าจะเป็นแถว บางเบ้านะครับ ข้างหน้าที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นบริเวณของ ตลาดบางเบ้านะครับ แล้วก็ <coughs> ลักษณะของ เกาะช้างที่เรา <coughs> ที่เรามานะครับ ซึ่งเป็นเกาะ ในจังหวัดตราดนะครับ ซึ่ง <coughs> ก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่ <coughs> ที่ดีแห่งหนึ่งนะครับ น้ำใสมากนะครับ น้ำใสมาก มองเห็นปลาว่ายอยู่บริเวณ <coughs> ชายฝั่งทั่วๆไปเลยนะครับ <coughs> สำหรับบรรยากาศในในช่วงนี้ ก็ท้องฟ้าก็แจ่มใสดีนะครับ ฝนก็ไม่ตกวันนี้นะครับ มีเมฆ นิดหน่อยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับสำหรับ ใครที่ไม่เคยเดินทางมาก็ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมดูนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศ ของทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับของประเทศไทยครับ
ครับ